ร่างกายเรานี้แสนมีค่า เกินกว่าจะให้ไปสูญเปล่าเราไม่อยู่เราไม่ใช้ ในร่างเราให้คนอื่นเขาเอาไปใช้ ก็เราจะได้บุญ ความดีก็ไม่มีขาย ท่านอยากจะได้ก็ต้องทำเอาเอง สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook ทั่วทุกสถานถิ่นที่ เราพามาดูข้าวพอเพียง หลังจากที่เราตัด ตัดเต็มนาพรึบไม่ว่าจะตามคันนาตามเหลืออยู่นิดหนึ่งตะกี้ หมดแรงแล้วก็หมดน้ำมันด้วย ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาดู ไอ้ที่เราตัดได้ประมาณ แปดเก้า วันนี่แหละนี่ เห็นไหมเห็นไหมนู่น ตัวที่ตัดก่อนก็จะ กาลักน้ำอยู่ทางนู้นแห้งหมดแล้ว ไม่มีป่าอ้อยเขาก็ แห้งหมดแล้ว ตรงนี้เนี่ย ที่เราตัดเนี่ยดู ดูลักษณะถ้ามีน้ำนี่นะ น่าจะสวยมาก <laughs> ดูลักษณะว่าปีนี้ถ้า เนี่ยตรงคนาริม ฝั่งทางทิศ ทางทิศเหนือของเรานี่นะ ไอตัวที่เราตัดประมาณ แปดเก้า วันนี่แหละตัดก่อนเพื่อนเลยตรงนี้แปลงนี้ เออ เสร็จแล้วก็ไอตัว ไอตัวนี้ตัดตัดหลัง ตัดเสร็จตะกี้นี่ฝั่งนู้น มันก็จะมี มันก็จะออกด้านนี้ จะเห็นได้ว่าหญ้าเยอะ จำเป็นต้องตัด เห็นไหมฮะไอตัวที่ตัดเก่ามัน ตัดใหม่มันก็จะออกอย่างนี้ ลักษณะไอตัวตัดก่อน ก็จะออกเขียวไอตัวตัดใหม่ก็จะ แดง ทำยังไงล่ะจ้าน้องฝนจ๋า คิดถึงนะจ้าคิดถึงอย่างแรง นี่นะฮะ ทำยังไงได้ล่ะคุณจะขยันดับไหน ถ้าไม่มีน้ำ เสียดายสำหรับคนที่มีคลองใกล้ๆนา แล้วไม่มีปัญญาที่จะดึงน้ำ จะหาวิธีการ เอาน้ำมาใช้เสียดายจริงๆของเราขุดบ่อ ขุดบ่อ น้อยๆ แล้วก็เจาะให้มันซึมมาจากป่าอ้อยทางนู้นแห้งหมดเลยกรีมหมดเลย นี่ฮะตะกี้นี่เนี่ยตัดเสร็จตะกี้ ยังเหลืออยู่นิดหนึ่งตรงนั้นตามคันนา ก็หมดแรง <laughs> แล้วก็หมดน้ำมันด้วย เออพาท่านมา พาท่านมาดูว่าไอตัวที่เราตัดนี่ นู่นกาลักน้ำอยู่นู่น นี่ ฮะคุณผู้ชมไอ้หนุ่มนาดอนพามาดู ตรงนี้ล่ะที่ ได้น้ำ เขาก็แห้งหมดแล้ว น้ำป่าอ้อยเขาก็แห้งหมดแล้วไอ้ตัวนี้ ตัวที่มันไหลมากาลักน้ำ นิดเดียวไหลไม่กี่วันก็แห้งหมดเลย เขาก็จะสวยอยู่ ออกเขียวปึ๊ดเลยอ่อนเหมือนกับ เร่งปุ๋ยเขา ถ้ามีน้ำเนี่ย นี่ดู ตัดตะกี้เองตัวนี้ แดงๆหมดเลยฝั่งนู้น ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆจะขยันดับไหน ถ้าไม่มีน้ำผมคิดว่า จบข่าวชาวเกษตรกรนาดอนอย่างผมแน่ เพราะว่าความขยันเมื่อปีที่แล้วผมมานาเนี่ย มาจากตลาด มานา วันละสองเวลา สี่สิบวันเต็มๆเลย ครับเมื่อปีที่แล้วสี่สิบวันเต็มๆปีที่แล้วนี่ก็แล้ง แล้งน่าจะแล้งกว่านี้ สิงหานี่ ตกมาให้แต่หญ้าตรงนี้เราตัดสามครั้งนี่ตรงนี้สามครั้งสองครั้ง ปีนี้ก็ตัดเต็มนาพรึบเลยทั้งคันนา ทั้งแต่งหมดละ เนี่ย นี่คือความตั้งใจไอ้หนุ่มนาดอนอย่างเรา พาท่านผู้ชมมาดูขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทาง YouTube ที่ ติดตาม การทำงานของเรานะครับ ทำยังไงล่ะ เนี่ยไปปลายเดือน สิงหาแล้วถ้าเดือนหน้าตุ เดือน อะไรกันยากันยาถ้าไม่มาแรงนี่จบข่าวเลยฮะคุณผู้ชม ขอบคุณสำหรับ เทวดาฟ้าดินถ้ายังไงต้องเปลี่ยนทิศทางใหม่แล้วสำหรับนาดอนอย่างเราขอบคุณสำหรับเพื่อนๆ ที่ติดตามนะครับ ไอ้หนุ่มนาดอนคอยน้องฝนจ้า จุ๊บจุ๊บ